เฮ้ยนี่อันนี้ต้นอะไรอ่ะ อันบอกว่ามันคือต้นกล้วยปะ
เออ นั่นดิอันมันโง่เนาะ
เออ น้ำฝนกินน้ำอะไรอ่ะ
กินนมสดคาราเมล วิวล่ะกินน้ำอะไร
ชาพี
มุกล่ะ
ชาเขียว
อันอ่านอะไรอ่ะ
อ๋อ อ่านเคมีเรื่องพอลิเมอร์ไงวันจันทร์นี้มีสอบนะ
ฮะ จริงเหรอ
จริงเหรอ ยังไม่ได้เริ่มเลยอ่ะ อันช่วยติวให้หน่อยได้ไหม
ได้สิ มามา มาในเรื่องของพอลิเมอร์นะ เรามาดูเรื่องความหมายก่อนเลย พอลิเมอร์มีรากคำศัพท์มาจากคำว่า poly ที่แปลว่ามากมาย และ merus ที่แปลว่าหน่วย ดังนั้นพอลิเมอร์จึงหมายถึงสารประกอบที่มีหน่วยเล็กๆหลายหน่วยมาเชื่อมต่อกัน จนกลายเป็นสารประกอบที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่และมีมวลโมเลกุลมาก หน่วยเล็กๆหรือโมเลกุลพื้นฐานนั้นเรียกว่ามอนอเมอร์ ซึ่งพอลิเมอร์นั้นจะประกอบด้วยหน่วยที่ซ้ำกันมาเชื่อมต่อกันด้วยพันธะโควาเลนต์นั่นเอง การจำแนกประเภทของพอลิเมอร์ หนึ่งเลยคือการจำแนกตามลักษณะการเกิดก็จะแบ่งได้สองประเภทก็คือพอลิเมอร์จากธรรมชาติ คือสารประกอบที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติทั้งสารอินทรีย์ อย่างแป้ง ไกลโคเจน เซลลูโลส หรือสารอนินทรีย์อย่างแร่ซิลิเกตหรือทรายซิลิก้า สอง พอลิเมอร์จากกระบวนการสังเคราะห์ คือสารประกอบที่เกิดขึ้นจากการสังเคราะห์ของมนุษย์ที่ผ่านปฏิกิริยาเคมีต่างๆ เช่น พลาสติก ยางสังเคราะห์ และเส้นใยสังเคราะห์ สอง จำแนกตามชนิดของโมโนเมอร์ที่เป็นองค์ประกอบ หนึ่ง โฮโมพอลิเมอร์ เป็นพอลิเมอร์ที่เกิดจากโมโนเมอร์ชนิดเดียวกันมาเชื่อมต่อกัน เช่น แป้งและเซลลูโลส สอง โคพอลิเมอร์ เป็นพอลิเมอร์ที่เกิดจากโมโนเมอร์มากกว่าหนึ่งชนิดมาเชื่อมต่อกัน เช่น โปรตีนและยาง เอส บี อาร์ และ สาม การจำแนกตามโครงสร้างของพอลิเมอร์ หนึ่ง จะเป็นพอลิเมอร์แบบเส้น เกิดจากโมโนเมอร์ต่อกันเป็นสายยาวๆในสองมิติ เช่น เซลลูโลส เกิดจากกลูโคสต่อกันเป็นเส้นตรง และที่นำมาใช้เป็นขวด กล่องพลาสติก หีบอาหาร ของเล่น เกิดจากเอทิลีนต่อกันเป็นเส้นตรง สอง พอลิเมอร์แบบกิ่ง เกิดจากโมโนเมอร์ต่อกันเป็นสายยาว และบางจุดมีการแตกกิ่ง จึงทำให้สายพอลิเมอร์มีกิ่งก้านสาขา ไม่สามารถเรียงชิดติดกันแบบพอลิเมอร์แบบเส้น เช่น พอลิเอทิลีนชนิดความหนาแน่นต่ำ ที่นำมาทำเป็นถุงเย็น ฟิล์มหด ฟิล์มยืด ขวดน้ำ ฝาขวด สาม พอลิเมอร์แบบร่างแห เกิดจากพอลิเมอร์ต่อกันเป็นสายยาว และมีการเชื่อมโยงในแต่ละสายของพอลิเมอร์เข้าหากัน โครงสร้างพอลิเมอร์ชนิดนี้ทำให้พอลิเมอร์มีความแข็งมาก จึงมีความทนทาน ไม่หลอมเหลว และไม่ยืดหยุ่น เช่น เมลามีนที่ใช้ทำภาชนะบรรจุอาหาร ตัวอย่างของพอลิเมอร์ในชีวิตประจำวันนะ เช่น ขวดน้ำ เครื่องเล่นของเด็ก ไม้บรรทัด กล่องบรรจุอาหาร โคมไฟ กระสอบข้าว ถุงบรรจุปุ๋ย สายชาร์จแบต การนำพอลิเมอร์มาใช้ประโยชน์ หนึ่ง ด้านการแพทย์ มีการใช้ยางในการทำลูกสูบ กระบอกฉีดยา กระเปาะบีบหลอดหยด จุกยาง ใช้พลาสติกในการทำข้อเทียมเป็นต้น สอง ด้านการก่อสร้างพบว่ามีการใช้ไม้ที่เป็นเซลลูโลสในการก่อสร้าง และทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เช่น ใช้ พี เอ็ม เอ็ม เอ ในการทำสายป้ายต่างๆ ใช้โพลีเอทิลีนทำสายเคเบิล แผ่นกันความชื้นในอาคาร และใช้โพลีคาร์บอเนตในการทำโคมไฟสาธารณะ สาม ผลิตภัณฑ์ที่ใช้บรรจุอาหาร ใช้โพลีเอทิลีนทำถุงบรรจุอาหาร ถาดทำน้ำแข็งในตู้เย็น ขวดและภาชนะบรรจุของเหลว ใช้โพลีไวนิลคลอไรด์ทำถ้วยและถาดบรรจุอาหารชนิดแผ่นบาง สี่ ด้านอุตสาหกรรมยานยนต์ ใช้พอลิเอสเตอร์ในการทำผลิตภัณฑ์ไฟเบอร์กลาส เช่น เรือ รถยนต์ ชิ้นส่วนในเครื่องบิน และใช้พอลิเอไมด์ทำเกียร์
อ๋อ
อ๋อ
แล้วขวดน้ำนี่ล่ะเป็นพอลิเมอร์แบบไหน
อ๋อ อันนี้เป็นโครงสร้างพอลิเมอร์แบบกิ่ง ก็คือเกิดจากโมโนเมอร์มาต่อกันเป็นสายยาว แล้วก็มีการแตกกิ่งก้านทำให้เกิดพอลิเมอร์แบบสายยาว
อ๋อ
ที่มีกิ่งก้านแตกออกไป
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
และอันนี้เป็นพอลิเมอร์แบบไหนอ่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นเมลามีน เป็นพอลิเมอร์แบบร่างแห ก็คือเกิดจากโมโนเมอร์มาต่อกันเป็นสายยาว แล้วก็มีการเชื่อมพอลิเมอร์เข้าด้วยกัน ทำให้มีความแข็งแรงทนทาน แล้วก็ไม่หลอมเหลวไม่ยืดหยุ่นด้วย
อืม
อย่างนี้นี่เองพวกเราเข้าใจแล้ว
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
พูดเมื่อกี้นะ โอ้ เอาใหญ่เลย